บอกเลยว่าจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของเราอีกต่อไปพี่ขา ตั้งแต่หนูเจอตัวนี้ไม่ว่าจะบุฟเฟ่อาหารทะเลอาหารโอ้โหทุกสิ่งอย่างของมันของทอด เวลาออกกำลังกายหนูก็ไม่มีแต่น้ำหนักหนูหายไปสามสิบกิโลพี่ เอวหายไปสิบนิ้ว เมื่อก่อนเอวสามสิบหกปัจจุบันเอวยี่สิบหกค่ะดูค่ะ คือบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่ยาตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถลดได้เยอะขนาดนี้เพราะเฟิร์นเคยกินยาแบบยาลดหนักมากกว่าสิบตัว คือเราเราอ้วนเราลูกสองอะลูกคนแรกเราก็กินกินยามันก็พอลดได้บ้าง แต่พอหยุดทานคือน้ำหนักเด้งขึ้นมาหลายกิโลมาก คือจากห้าห้าสิบห้าเออ แล้วลูกสองอะ ลูกคนที่สองอะฟาดไปเจ็ดสิบแปดแล้วพอคลอดปุ๊บโอ้โหน้ำหนักหายไปแค่สองกิโลกับลูกค่ะแม่เอ้ยอยู่กับหนูหมดเลย พอมาเจอตัวนี้หายไปแล้วสามสิบกิโลค่ะ ใครอยากลดทุกสัดส่วนดูแขนขาอะดูดูใกล้ๆดูชัดๆดูแขนขาค่ะพี่ลดไปเยอะมากลดทุกสัดส่วนจริงๆ และกระชับด้วยไม่ย้วยนะคะ ปกติถ้าคนจะลดเยอะขนาดนี้ คือแบบหนังจะเหี่ยวจะย้วยจะยานไม่มีอาการใดทั้งสิ้นค่ะคุณพี่ขา ใครอยากเอวหายไปสิบนิ้วแบบใบเฟิร์นทักเลยค่ะ